กราบสวัสดีเพื่อนทางจิตมิตรทางธรรมทุกท่านนะคะ พิมตาเชียงหลิววันนี้ขอโอกาสในการแสดงธรรมในหัวข้ออริยสัจ 4นะคะ อริยสัจ 4คือความจริงอันประเสริฐ 4 ประการนะคะ เป็นธรรมที่คุณพ่อพระพุทธเจ้าท่านทรงตรัสรู้ ได้แก่ ทุกข์สมุทัยนิโรธและก็มรรคนะคะ ทุกข์ก็คือ การที่ทนอยู่ในสภาพเดิมไม่ได้บีบคั้น ให้เราเข้าใจง่ายๆก็ได้นะคะ เราเป็นฆราวาส เราเห็นความทุกข์ที่เกิดขึ้นกับเราเนี่ยแหละค่ะ อะไรก็ช่างที่เรารู้สึกว่าทุกข์ อย่างเช่นเราหิวข้าวเราไม่ได้ทานข้าวเราก็ทุกข์แล้วใช่ไหมคะ เราทานอาหารเข้าไป3วันไม่ได้ขับถ่ายออกมาแค่นี้เราก็ทุกข์แล้วใช่ไหมคะ ปวดหัวปวดท้องแค่นี้เราก็ทุกข์แล้ว หรือการทุกข์ที่จะต้องหาเช้ากินค่ำหาเงินมาเลี้ยงชีพ ไม่สามารถหยุดหย่อนได้นี่ก็ทุกข์แล้ว หรือทุกข์จากการผิดหวังจากความรัก ทุกอย่างอะค่ะ ความทุกข์ บางท่านอาจจะไม่รู้ว่า เอ๊ะ อะไรบ้างเนาะเป็นทุกข์ ท่านลองดูก็ได้ เวลาท่านดูข่าวที่สลด หรือท่านเห็นคนพิการอยู่ข้างทางที่เขาดู ร่างกายไม่สมประกอบ แล้วก็ไม่มีบ้านอยู่ ท่านเห็นแล้วท่านรู้สึกสลด อันนี้ก็คือความทุกข์ที่มันเกิดขึ้นในใจแล้ว หรือ จริงๆแล้วอะคนเราเกิดมาหลายภพหลายชาติ เราไม่รู้ว่าเราสร้างกรรมอะไรมาบ้าง แล้ววันหนึ่งวันไหนที่กรรมมันจะตามเราทัน อย่างเช่นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ ที่แก้วตาดวงใจของคนทางหนองบัวลำพูไปโรงเรียนแล้วเกิดเหตุการณ์ยิงกราดขึ้น ใครจะรู้ว่าลูกน้อยที่ไปโรงเรียนตามปกติ วันหนึ่งจะถูกยิงตาย ก็ด้วยกรรมเก่าที่มันมาตามมาทันนั่นเอง เราจะไม่รู้เลยว่าวันหนึ่งวันใดที่ทุกข์ที่มันบีบคั้นมากๆเนี่ย มันล้วนแต่เกิดจากกรรมเก่า แล้วก็เราจะเจอในวันไหน นี่ก็คือความทุกข์ทั้งนั้นนะคะ ให้ท่านลองพิจารณาดู ส่วนสมุทัยก็คือสาเหตุที่ทำให้เกิดทุกข์ พระพุทธเจ้าท่านก็กล่าวไว้3อย่างนะคะ ก็คือ กามฉันทะ คือการติดอยู่ในกาม เช่นตาอยากเห็นรูปสวย หูอยากได้ยินเสียงเพราะ จมูกอยากได้ดมกลิ่นหอม ลิ้นอยากสัมผัสรสที่อร่อย กายอยากสัมผัส สิ่งที่อ่อนนุ่ม หรืออยากสัมผัสอากาศที่เย็นสบาย ใจอยากได้รับความสุข ใจเกลียดทุกข์ นี่ก็คือความอยากอะค่ะ อะไรก็ช่างที่เราอยากเรายึดล้วนแต่ทำให้เกิดทุกข์ทั้งนั้น อยากมีอยากเป็น อยากเป็นเศรษฐี อยากมีเงิน อยากมีครอบครัวที่มีความสุข หรือ ไม่อยากมี ไม่อยากเป็น อะไรที่เราไม่ชอบใจเราไม่อยากเจอ ไม่อยากเป็นคนจน ไม่อยากไม่มีตังค์ ไม่อยากเสื่อมลาภยศสรรเสริญ นี่ก็คือความอยาก มันทำให้เราเกิดทุกข์นั่นเองนะคะ อย่างที่3ก็คือนิโรธ การดับสนิทไม่เหลือแห่งทุกข์ ทำอย่างไรถึงจะดับไปซึ่งความทุกข์ พ่อพระพุทธเจ้าท่านก็สอนไว้8ทางนะคะ อริยมรรค8นั่นเอง หนทาง8ทางก็คือ 1 เห็นชอบ เห็นชอบเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดอันดับ1เลยนะคะ ให้เราเห็นถูกต้องตามคำสอนของคุณพ่อพระพุทธเจ้า ถ้าเราไม่ศรัทธาไม่เห็นตามคำสอนของท่านก็เป็นการยากที่เราจะเดินตาม ปฏิบัติตามคำสอนของท่านใช่ไหมคะ เหมือนอย่างถ้าเราจะไปเชียงใหม่เราก็ต้องหันรถขึ้นไปทางเหนือ แต่ถ้าเราหันรถผิดไปทางใต้ปุ๊บ ต่อให้ท่านสปีดรถแค่ไหน เดินทางยังไงก็ไม่มีทางไปถึง เพราะฉะนั้นการปรับความคิดของท่านให้มีความเห็นถูกต้องเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด จึงเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในมรรค8นะคะ ข้อที่2 3 4 ก็คือคิดดีทำดีพูดดีนั่นเองนะคะ ก็คือทำให้ถูกศีลกรรมบท10 คิดไม่คิดเบียดเบียนผู้อื่น ไม่ละโมบโลภมาก ไม่อาฆาตพยาบาท ทำดีก็คือทำอยู่ในศีล ไม่ฆ่าสัตว์ ไม่ลักทรัพย์ ไม่ประพฤติผิดในกาม ไม่ ดื่มสุรายาเมา พูดดี ไม่พูดปด ไม่พูดนินทา ไม่พูดส่อเสียด ไม่พูดเพ้อเจ้อ ไม่พูดหยาบคายนะคะ แล้วข้อที่5ก็คือการประกอบอาชีพชอบ อาชีพ5อาชีพที่คุณพ่อพระพุทธเจ้าท่านห้ามนะคะ ก็คือ 1 ไม่ผลิตอาวุธเพื่อประหัตประหารชีวิตผู้อื่น 2 ไม่ ค้ายาเสพติด 3 ไม่ผลิตยาพิษ ไม่ค้ายาพิษ อย่างเช่นพวกยาฆ่าแมลงที่ทำลายชีวิตผู้อื่น 4 ไม่ค้ามนุษย์ อย่างเช่นค้าสตรี ค้าเด็ก ลักพาตัวลูกคนอื่นอันเป็นที่รักแล้วก็ไปขายอย่างเงี้ยนะคะ 5 ไม่ค้าชีวิตผู้อื่นเพื่อเป็นการฆ่า อย่างเช่น ทำอาหารนะคะ ค้าสัตว์เพื่อนำมาฆ่า อันนี้ก็คือ5อาชีพที่คุณพ่อพระเจ้าท่านห้ามไว้ ให้ประกอบอาชีพชอบนะคะ ไม่ใช่อาชีพ5อย่างนี้ ข้อที่6ก็คือความเพียรชอบ ความพยายาม สังเกตดูว่า ความเพียร ความพยายามเนี่ยจะทำได้ยากนิดนึง เหมือนเวลาที่เราปีนเขานะคะ แต่ถ้าเราให้เราไหลไปตามกระแสน้ำมันก็จะง่ายหน่อย แต่การเพียรเนี่ยก็คือการว่ายทวนกระแสนั่นเอง เราจะต้องเอาชนะกิเลสในใจเรา เอาชนะความขี้เกียจของเรานั่นเองนะคะ ข้อที่7ก็คือสติชอบ คือการเจริญสติให้อยู่กับปัจจุบันขณะ สามารถทำได้ตลอดเวลานะคะ เดินตามสติปัฏฐาน 4 ก็ได้ ดูกาย เวทนา จิต ธรรม หรือจะทำอนุสติ 10 ก็ได้นะคะ ทำอานาปานสติ นี่ก็คือการเจริญสติแล้ว และข้อสุดท้ายของมรรค 8 ก็คือสมาธิชอบ ก็คือการทำสมาธิจิตตั้งมั่นนั่นเอง ไม่ว่าจะลืมตาหลับตานะคะ นี่ก็คือมรรคมีองค์ 8 ที่คุณพ่อพระเจ้าท่านสอนเอาไว้ วิธีแก้ทุกข์นะคะ อริยสัจ 4 จำง่ายๆก็คือพ่อพระเจ้าท่านสอนให้เราเห็นทุกข์นั่นเองค่ะ วันนี้ให้เราพิจารณาดูว่าเราเกิดมาเรามีความทุกข์ใดเกิดขึ้นกับเรา และให้เราเข็ดเรากลัวความทุกข์ และให้เราอย่าอธิษฐานมาเกิดอีกนะคะ เพราะเมื่อไหร่ที่เรายังคงเกิดอยู่ เราก็ยังคงทุกข์อยู่ร่ำไป ไม่สามารถหนีพ้นได้ ดูอย่างคุณพ่อพระเจ้านะคะ ท่านเป็นถึงพระมหากษัตริย์ ท่านมีทุกอย่างครบ อยากได้อะไรท่านก็ได้ ท่านก็ยังรู้สึกว่า มีเทวทูตมาเตือนทั้ง 4 ทำให้ท่านเห็นทุกข์ เพราะยังไงเราก็ไม่สามารถหนีได้จากการแก่เจ็บตายแน่นอนนะคะ แล้ววันนี้ให้ท่านพิจารณาเห็นทุกข์แล้ว ท่านก็เดินทางตามมรรค 8 ที่คุณพ่อพระเจ้าท่านสอนไว้ จะออกจากทุกข์ได้อย่างไร ถ้าจำ 8 ข้อไม่ได้ ก็ย่อเหลือสั้นๆก็คือศีลสมาธิปัญญานั่นเองนะคะ ฆราวาสเราก็รักษาศีล 5 ทำสมาธิ ทำให้มากเจริญให้มาก แล้วปัญญามันก็จะเกิดเองนะคะ ปัญญาที่จะคอยแก้ปัญหากับทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้น โดยใช้ปัญญาไม่ได้ใช้อารมณ์นะคะ นี่ก็คืออริยสัจ 4 ค่ะ ก็ ขอจบการแสดงธรรมเพียงแค่นี้นะคะ กราบขอบพระคุณค่ะ